สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๋วดเดอะซีรีส์ค่ะ
เด้อค่ะ เบิ่งบรรยากาศยามแลง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เมียเสี่ยปุ๊จวดเดอะซีรีส์ช่องเมียเสี่ยปุ๊จวดเดอะซีรีส์ของแมรินนะครับเนาะผมจอนนี่มือปราบบรรยากาศณหลังจากที่ ปิดทำการยามแลงครับ เปิดไฟ ยางตรวจงานครับลูกลูกน้องก็เดินทางกลับเบิดแล้วนะครับ ครับผมมื้อนี้เมื่อยหลายวันแม่ก่อนอื่นสุขสันต์วันแม่นะครับเด้อขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับและครอบครัวทุกๆครอบครัวพี่น้องทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้จงจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับบุญบารมีขององค์ปู่ย่าจงปกปักรักษาทุกท่าน นะครับเขามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องเมลินด้วยนะครับเด้อครับบรรยากาศยามแลงครับมาเมลินผ้าผมพายางเบิงนะครับทงหน้าพื้นนี้ครับผมขออนุญาตเว้าให้ประวัติเรื่องเล่าให้ฟัง จริงๆนะผืนหน้านี่เป็นผืนหน้าของแม่เฒ่าของอ่าคุณจ๋าคือภรรยาเพิ่นก็บ่เป็นคนบ้านนี่ครับบ้านเพิ่นอยู่บ้านหัวดอนคนละตำบลกับหมู่บ้าน ทุ่งนาผืนนี้ บังเอิญหน้าเพิ่นอยู่นี่หน้าเพิ่นติดทางนะครับพื้นที่หกสิบไร่ นะครับเนาะผมผู้หนึ่งนะครับ จิราพรกับผมนี่เป็นหมู่เรียนนำกันอยู่มหนึ่งห้องเดียวกัน นะครับมีความหักกันมาตั้งแต่มหนึ่ง ผมก็ไปอ้อมโลก อ่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่นแต่เพิ่นก็เฝ้าเบิ่งผมความห่วงใยของผมให้ผมตลอด มีมื้อหนึ่งครับผมได้ถือเรื่องถือเล่าผมเตะมาห่มขาวอยู่วัดบ้านนี้ซึ่งหมู่บ้านนี้ผมบ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนผมทงหน้าพื้นนี้ผมบ่เคยมาหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านของคุณจ๋าบ่เป็นบ้านเกิดของคุณจ๋าภรรยา ผมมาเจอปู่เก่งปู่เก่งเพิ่นทำนายผมเพิ่นบอกว่ามึงคือองค์นาคาธิบดีมึงคือลูกหลานปู่ศรีสุโธ อีกบ่โดนมึงสิดังคนสิฮู้จักมึงทั่วบ้านทั่วเมือง ผมก็บ่เชื่อดอกครับณเวลานั้นแต่เพิ่นก็ทำนายว่าคันกูเบิดบุญ กูสิให้มึงมาเบิ่งบ้านเมืองเมืองกู หลังจากผมห่มขาวแล้วผมสึกผมก็ได้มาพ้อ Facebook ของจิราพรศรีบุระ นะครับก็คือต้องการกำลังใจจากจากชีวิตที่ถือเรื่องถือเล่าโดนมรสุมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับปีนั้นเป็นปีที่ธุรกิจของผมล่มละลายชีวิตผมจะยิ่งโตตายนะครับสุดท้ายผมก็ได้ทักหาเพิ่นและขอเพิ่นแต่งงาน ครับหลังจากนั้นผมก็เริ่มมีคนหูจักทางโลกโซเชียลโด่งดังไปนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นลูก ของพ่อกับแม่ของคุณจิราพรก็คือภรรยาผมเมื่อหนึ่งแม่เพิ่นบอกว่าลูกแม่มีนาอยู่บ้านนาแก่ ผมจนขนลุกครับหลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมได้แต่งงานกันปีห้าเก้าผมเริ่มมาบุกเบิกด้วยเงินที่ผมเริ่ม ต้นชีวิตใหม่กับ หลังจากที่ผมล่มไปเบิดนะครับล่มไปแม้กระทั่งยังผมก็มาเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ จนเด็กผมมาคอย ขุดสระน้องแหลมมองนี่ตะกี้สิเป็นป่าเบิดครับตรงขามบ้านเมลินเมลินเพิ่นสิมาอยู่ก่อนเมลินจวดเดอะซีรีส์นะครับกับพี่อ่าปอปุนะครับเพิ่นสิมาอยู่ก่อนแถวนี้หกเนาะแม่เมลินเนาะ
แม่นค่ะแม่น
มองนี่ป่าหกเบิดจอนนี่กับเสี่ยปุนี่ก็สิมาฮู้จักกันอยู่นี่
อืม
ผมก็ได้มาฮู้จักกับเสี่ยปุกับเมลินอยู่ตอนนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนเฮือนหลังนี้แหละครับอ่าผมก็มีเพิ่นเป็นไอดอลแต่ผมก็คอยเฮ็ดคอยสร้างตะกี้มองนี่นะเมลินเนาะ
แม่นค่ะ นี่เป็นป่าเบิดเลยค่ะ
ป่ากฐินนรงค์เนาะป่ากฐินนรงค์ต้นไม้หกห้างครับผมก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างค่อยทำไปด้วยคุณงามความดีประกอบกับที่ผมตั้งใจดีนะครับมันก็เลยเจริญหุ่งเฮืองมาปูญาบุญญาบารมีเพิ่นก็เลยได้เอาผมมาอยู่จนมือนี้ปู่กับย่าเพิ่นได้มาอยู่นำได้ทำพิธีบวงสรวงไปที่ผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเด้ครับอ่าโดยเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับและก็เจ้าคณะจังหวัดได้มาเจริญพระพุทธมนต์ให้นะครับเนาะมีโอกาสครับบ้านผมกับบ้านหน้าผมกับบ้านแม่ลินตรงข้ามกันแม่ลินเพิ่นน่ารักนิสัยดีครับเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเนาะส่วนเพื่อนปุผมนี่ก็เอาง่ายๆครับคือหมูตายคือเผาซ่ากันซะเอาเมลินพอปุผมกับเมียผมนี่คืออยู่ค้ำกันนะครับจนหอดมือตายนิสัยใจคอคือกันเบิดครับปุกับผมนี่ใจบอกเลยขาดขาดปดด้วยกันนะครับบอกแต่ขันว่าเรื่องมวลนี่มาโลด <laughs> ของแท้ครับครับบรรยากาศยามแลงๆครับขอเป็นกำลังใจพี่น้องเฮานะครับเนาะมีโอกาสนะครับมาเที่ยวอุบลราชธานีนะครับต้องขอบคุณเมลินพ่อปุหลายๆพี่น้องผมมาก็ได้มาจอดรถในทีของเมลินฟังทางนี้นะครับเนาะอ่านี่คือฟังตรงขามจะเป็นทีของเมลินนะครับเพิ่งผ้าอาศัยซึ่งกันและกันมือนี้พี่เวลาพี่น้องมายามนะครับมาหาผมเที่ยวตรงหน้าผมเมลินเพิ่นก็ต้อนรับนะครับเพิ่นก็ได้บุญบารมีน้ำกันนะครับพี่น้องได้เอารถเอาล่าไปจอดนะครับเนาะใน ส่วนทางฝั่งผมครับ ด้วยมีแลนด์มาร์คมี ที่ท่องเที่ยวมีร้านอาหารนะครับมีโอกาสมาทานอาหารกันครับ มากินข้าวนะครับพาครอบครัวมานั่งชมวิวบรรยากาศยามแลงงามๆเลยครับงามหลาย งามครับยามแลงงามปูยากับแห้งงามถือไฟปูยาถือไฟยามแลงนี่งามครับนะครับโอ้ยจังหวะอ่าครับมาเมลินผมอยู่ให้เบิ่งไฟยามแลงตรงหน้าเขาครับ
แม่น งามค่ะ
ครับลานจอดรถสิเป็นลานคอนกรีตครับอ่าติดทางนะครับเนาะไฟยามเมื่อคืนไฟของแขวงการทางงามครับต้องขอบคุณทั้งแขวงการทางนะครับเป็นของหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านยาวเป็นกิโลสองสามกิโลครับก็ได้รับอานิสงส์ความสว่างไสวไปเบิดครับ จากปากทางก็ป้องกันเหตุการณ์เหตุการณ์ อุบัติเหตุนะครับเนาะนี่ครับบรรยากาศยามแลงช่วงนี้ผมยังบ่เปิดโซนแรงนะครับเพราะว่าด้วยเด็กน้อยกะเช้าแปดโมงเช้าหอนหกโมงแลงเขาเมื่อยนะครับกะแรง กะว่าสิเปิดแต่ผมเมื่อยน้ำผมก็เลยยังบ่เฮ็ด
แม่น เป็นตาเมื่อยอยู่เนาะ
เออเมื่อยเมื่อยครับกะพี่น้องมายามหลายมาให้กำลังใจหลายเหนือสิ่งอื่นใดผมก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องเช่นกันบรรยากาศยามแลงครับเมลินมามาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ ตรงหน้าผมกับบ้านเมลินตรงข้ามกันครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลง งามหลาย ไฟงามครับอาคารสถานที่นะครับเนาะ ครับนี่บรรยากาศ ยามแลง ครับ งานไม้ไผ่ครับ ความอาร์ตความสวยงามนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้แม่ลินเพิ่นยางรีวิวให้ก่อนจะเข้านะครับเนาะ อ่า
นี่ด้วยค่ะ ไฟ หลอดไฟ ที่นั่ง นี่นะคะ น้ำ
ยางมึงสะพานนะแม่ลินอ่าสะพานข้างล่าง
โอ้สะพานเปิดไฟแล้วค่ะ เบิ้ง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  สวยมากเลยค่ะ อืม ดินให้เบิ้งเด้อตั้งแต่อันติดไฟนี่ดินยังบ่ทันได้มาเด้อค่ะ มาถึงแล้วทุ่งนามือปราบจอนนี่อุบลราชธานี ลิ้นกับมีลูกสมุนมาอีกแล้ว อุ้ย เข่ากับเขียวเด้อค่ะเด้อ ลิ้นบ่ทันได้มาจากเทื่อเด้อค่ะหลายมื้อแล้วเนี่ย สวยมากนะคะบรรยากาศยามเมื่อคืนนี่ค่ะ กับ ยาวไปนำทางเลยค่ะ นี่ ถ้ายามเมื่อคืนเนี่ยมากินข้าวอ่ะหมอคะถ้าร้านอาหารโซนแบบช่วงกลางคืนเปิดนี่คือสิแบบว่าสุดยอดเลยล่ะค่ะ อ่ะลิ้นให้เบิ่ง ส่วนมากเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ <laughs> มอไซค์ ไทยบ้านเขา ขี่ ใหญ่ย้อนคำเขาแม่ บ่ได้ใหญ่ย้อนคำเว้าคนเด้อค่ะเด้อ โอ้หรือบ่ทันได้ย่างมามื้อนี้จักเทื่อเด้อค่ะเด้อเพราะว่าปกติเวลามาเนี่ยคนจะหลาย อืม ปาด สวยงามลิ้นอ้อม ลิ้นอ้อมให้เบิ่งเลยแล้วเดี๋ยวสิพาลงลงคันแท้นาเด้อค่ะเด้อลงหม้องนี้เด้อ เดี๋ยวลิ้นจะพาลงหม้องนี้แล้วก็สิไปฟังพุ่น เด้อค่ะมันจะลงหม้องนี้เลยเด้อ มา ย่างไวๆแน่จึ๊บ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็น ตอนแรกจะเป็นโฮมสเตย์ค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็น ซุ้มนั่งทานอาหารนะคะ ก็มีทั้งหมดห้าซุ้มนะคะ ห้าซุ้มนะคะเด้อ ซุ้มแต่ละซุ้มก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะอุ้ย นี่นะคะ นี่เด้อค่ะนั่งกินข้าวตรงนี้ได้เลยค่ะนี่ นี่แล้วมีโต๊ะ นะคะโต๊ะโต๊ะหลายกว่าเก่าค่ะเอ่อ คนที่มานักท่องเที่ยวที่มาช่วงแรกๆนะคะอาจจะยังบ่หลายปานใดเพราะว่าหม่องนี้มันบ่ทันได้แล้ว แต่ตอนนี้ก็มีซุ้มนั่งกินข้าว เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกลางคืนนะคะ ไฟสวยงามมาก จึ๊บ ถ้าย่างอันตรงบันไดนี่น่าจะเป็นอิแตะน่าจะดีกว่าค่ะรองเท้าแตะนะคะ รองเท้าแตะรองเท้าสวมเป็นรองเท้าอะค่ะ ถ้าเป็นรองเท้าส้นสูงนี่อาจจะเดินลำบากหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหมดห้าซุ้มนะคะ หาซุ้มหาหลัง นี่ค่ะ เข่ากระดำ ดำนะ ปึ๊บมันจะหมุนช้าๆนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นโคมไฟไหมคะ นี่ค่ะ โซนไปนั่งทานอาหารชมวิวชมวิวท้องทุ่งนา <laughs> โซนไปนั่งทานอาหารชมวิวท้องทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโดมคล้ายๆโดมนะคะนี่ หลอดไฟสวยมาก ก็ที่เป็นโต๊ะนั่งกินข้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นชิงช้า นี่ค่ะเนาะ เป็นชิงช้า ขอบฟ้าสิ้นสุดตรงไหนไม่รู้แต่ตะวันขึ้นที่อุบลราชธานีนะคะ อ๋อตรงนี้ก็เป็นโซนอ๋อเอาเอาโต๊ะนั่นออกแล้วก็คือเอาโต๊ะสูงออกแล้วค่ะก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆอะค่ะไว้นั่งกินข้าวกัน นี่ค่ะ โอ้ไอจอนนี่แล้ว ข้างบนนะคะเนาะข้างบนเดี๋ยวลิ้น ลิ้นจะพาขึ้นไปข้างบนคือเก่าอะ ระวังมืนนะคะเด้อมืนหัวสัก ก็จะพา ไปข้างบน อืม ฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านลิ้นนะคะเด้อ เป็นบ้านลิ้นนั่น เป็นเทียงนาจอนนี่ฝั่งนั้นก็เป็นไปอบต อบต ระเวแล้วก็ไปทางสีเมืองใหม่นะคะ นี่ค่ะอ่ะ โคมไฟก็สวยงามเหมือนเดิม เห็นไหมคะนี่ มองลงมาข้างล่างยังสวยเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลินขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จวดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ ทีลินก็ขึ้นมานั่งคนเดียวค่ะเพราะว่าไอ้จอนนี่แล้วก็พอดีเมื่อกี้ลินเข้าไปข้างหลังหลังฟาร์มนะคะเนาะก็จะมี เอฟ ซี มารอเราอยู่แล้ว นี่แหละค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อค่ะเด้อแวะในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้จอนนี่มือปราบกับทั้งทีมงานเนาะค่ะเนาะมาชมบรรยากาศความงามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๋วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ